ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง No Name และคาบานาน่าฝากกดหน่อยนะครับ ฝากกดหน่อยนะครับ กดหน่อยนะครับ กดเลยครับพี่ พี่ยังไม่ได้กดเลย กดเลย สวัสดีครับ เนมจากช่อง No Name นะครับ วันนี้เราอยู่ในรถ SUV Premium น่าใช้ครับ และที่สำคัญคือคุณซื้อตอนนี้เป็นตอนที่ราคาดีที่สุดนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Lexus RX 350 นะครับ Generation ที่ 3 ปี 2009จด2010 Lexus RX เนี่ย ถ้า Generation ที่ 3 นะ จะแบ่งด้วยกันเอกเป็น2เครื่องยนต์นะครับ คือตัว RX 470 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ เครื่อง 2007 นะครับ ส่วน RX 350 จะเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เครื่อง 3005 ซึ่งออกมือหนึ่งถ้าเป็น 350 นะครับ สตาร์ทที่ 3 ล้านกว่าหมดเลยนะ Lexus มือหนึ่งนะครับ จริงๆ ออกมือหนึ่งราคาแพงกว่าเบนซ์เยอะนะ ต้องบอกก่อนนะครับ ด้วยราคาด้วย pricing ต่างๆ นะ ทำให้มือหนึ่งแพงมากนะครับ แต่ที่สำคัญคือคนใช้ Lexus นี่คุ้มมากเมื่อซื้อมือสอง นะครับ คันนี้นะครับ ไมล์250,000รถ 2 มือนะครับ ขับดีมากนะครับ ตอนนี้ราคาถูกที่สุดในตลาดแล้วครับ 649,000 บาทครับ ผมบอกเลยว่าน่าใช้ที่สุดเลย ผมเป็นคนหนึ่งที่ใช้ RX 350 อยู่แล้วนะครับ รถ SUV Premium ถ้าพูดถึงตลาดนะ เอาใช้คำว่า Premium นะครับ คนทุกคนก็ต้องคิดถึง Lexus RX หนึ่งในตัวเลือกอยู่แล้ว มี RX 350 นะครับ Lexus RX นะ 2 ก็คือ BMW X5 นะครับ 3 ก็คือ Benz ตัว ML นะครับ 3 ยี่ห้อนี้character แตกต่างกัน แต่ถ้ามีคนถามว่าอันไหนดีสุดขับดีสุด ถ้าถามผมนะ เรื่องการขับขี่นะครับ ถ้าคุณชอบรถที่สบายนะครับ อย่างแรกเลย Lexus RX ดีสุดครับ เป็นรถที่ขับสบายที่สุด 2 ถ้าคุณเลือกการขับสนุกนะครับ ผมให้ X5 สนุก นะครับ 3 ถ้าเลือกความนุ่มนวลนะครับ ความสบาย ผมว่า Mercedes-Benz จะสบายและนุ่มนวลกว่านะครับ แต่ถ้าความนิ่มนวลการรักษาง่ายๆนะครับ Lexus ยังไงก็ ถูกที่สุดในเรื่องการดูแลรักษานะครับ ทั้ง 3 ตัวนะทั้ง Benz BM นะครับและ Lexus เนี่ย นะครับมีเป็นการขับเคลื่อน4ล้อหมดแล้ว พูดถึง Lexus RX 350 ก่อนนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็น 350 จะเป็นเครื่องขับ 4 นะครับ เสียง 3,500 คู่เกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับ ให้แรงม้าประมาณ 272 แรงม้า0 100 เคลมไว้ประมาณ 10 วินะเพียงพอนะ 10 วิเนี่ย โอ้ ขับด้วย body ที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ผมว่าเพียงพอ แล้วก็โดยเฉพาะคันนี้นะครับ คันนี้นะถ้าออกจากหยุดนิ่งนะ เหยียบนิดนึงเนี่ยพุ่งเลยนะครับ ด้วยช่วงล่างของเขา ด้วย feeling การขับของเขาเนี่ย มันเป็น feeling ที่เหยียบปุ๊บติดเท้าอยู่แล้ว คนที่ต้องการการขับเคลื่อน หรือการเดินทางดีๆนะครับ ผมแนะนำมีงบประมาณ RX 350ไปเลยครับ แต่ถ้าคุณกลัวเรื่องน้ำมันนะครับ 270 พอใช้ได้นะครับขับเคลื่อนล้อหน้า ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก แต่ผมมองว่าตอนนี้ค่าดูแลรักษาของ Lexus ก็ถูกสุด ไม่ได้แพงมาก แล้วก็ อุปกรณ์ภายในนะครับ ความทนทานเนี่ยต้องให้ Lexus ก็เลย มันก็คือ Toyota นะครับ ที่เป็น Toyota เกรดพรีเมียม ดังนั้นคันนี้ตอบโจทย์มากครับ 649,000 บาท ใครสนใจครับ 061-745-6222 081-908-2026 QR code ตามนี้ได้เลยนะครับ อยากซื้ออยากขายอยากแลก turn รถคันนี้นะครับ คุ้มสุดๆ ผมบอกเลยว่าคุ้มมาก คันนี้สภาพโดยรวมสวยมากนะครับ เดี๋ยวมาลองขับกัน เดี๋ยวถนนโล่งๆก่อนนะครับ ถนนโล่งๆแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งนะ 350 นะครับ สิ่งที่ผมชอบและเป็น character ที่สุดก็คือ feeling ของช่วงล่างนะครับเนี่ยเหยียบปุ๊บเนี่ย พอเหยียบปุ๊บแล้วมันมาแบบตอบสนองเท้ามากนะครับ ด้วยตัว body ที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ แต่ 350 ไม่ใช่รถสปอร์ตนะ ดังนั้นความเร็ว อาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับ แต่ถ้า body ใหญ่ขนาดนี้จุคน 5 คน โอ้โหเนี่ยคุณดูเหยียบนะ พอเหยียบปุ๊บนะครับ feeling คือมาแล้วมาเลยอ่ะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ผมว่าถ้าคุณเหยียบอ่ะ น่าจะประมาณ 9 ถ้าระยะทางไกลๆนะ 10 บวกลบ 10 กิโลเมตรต่อลิตรบวกลบได้นะครับ เนื่องจากว่า ขับทางไกลๆเนี่ย มันค่อนข้างประหยัดนะครับ ความรู้สึกที่เหยียบเนี่ย โอ้โห ถ้าคนที่ชอบความนิ่มนวลนะครับ ล้อขอบ 18 เดิมๆมันดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะผมลอง 18 19 20 ลองมาหมดแล้ว ดีมาก ลองเหยียบนะครับ โอ้โห ผมว่าคุณเอาไปใช้ขับทางไกลๆ สบายนะครับ ขับในเมืองก็โอเคนะ ด้วยวิสัยทัศน์ของรถที่มัน ตัวรถนะครับ ที่นั่งของคุณน่ะ มันจะค่อนข้างสูงมากนะครับทำให้คุณเห็นมองหลายๆส่วนทั้งหมดนะครับ แล้วก็ด้วยเครื่องยนต์นะครับ ด้วยแรงม้าอัตราเร่งแซงเนี่ยเพียงพอนะครับ 272 แรงม้าเนี่ย ชอบครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าแล้ว ภาพภายนอกเป็นยังไงบ้างครับ คันนี้เป็นสีน้ำเงินดำนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าสีแบบนี้ก็สวยดีนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 2009จบ2010 นะครับ มาดูสเปค ตัวนี้นะครับ ไฟหน้าใหม่สวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นไฟลูกแก้วเรียบร้อยแล้วนะครับ สีโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ช่วงล่างทุกอย่างถือว่าดี ตัวนี้เป็นล้อเดิมนะครับ เป็นล้อขอบ 18 ผมบอกเลยว่าเอาจริงๆนะ ข้างนอกสีโดยรวมถือว่าสวยมากนะครับ กระจังทุกอย่างเนี่ย กระจังเดิมๆเลย เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์ 2 GRFE นะครับ เครื่องยนต์ running ปกตินะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ปกติเลยนะครับ เนี่ย2 GRFE จะเป็นตัว 3,500 นะ คู่เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ 272 แรงม้านะ โดยรวมเป็นสีน้ำเงินนะครับ พร้อมกับ กาบ ประตูข้างนะครับ โอเค กระจกข้างบนเป็นกระจก นะครับ ภายในถือว่าสวยเลยนะ สิ่งหนึ่งที่อย่างที่ผมพูดหลายรอบนะครับ ผมชอบตรงการเก็บเสียงนะครับ พวกนี้เขาเก็บเสียงไว้ดีมากนะครับ กระจกก็เป็นกระจก2ชั้นนะ ที่เห็นนะครับ Lexus RX 350 ก็ จะ สวยแบบนี้นะครับ ข้างหลังนั่งสบาย เดี๋ยวดูข้างหลังกัน ตัวนี้ก็เห็น RX 350 นะ เดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ รถนี่ก็เดิมๆนะครับ คือต้องบอกรถเก่าอาจจะมีทำสีทำนู่นทำนี่มาบ้างนะครับ ผมว่าตามอายุเนาะ แต่เนี่ยพวกน็อตพวกนี้เดิมๆนะครับ คันนี้ถือว่าไม่โทรมเลยนะ นี่ครับ ที่เป็นยางอะไหล่นะครับ ยางเดิมติดรถมานะครับ ที่เก็บของนะครับ ของตัวรถเขา ตัวนี้ก็จะเป็นที่ปิด คันนี้นะครับ ผมชอบอย่างหนึ่ง คนที่เคยใช้นะ ตัวปิดนะครับ จะมีตัวปิดกลิ่นตรงนี้ครับ กับตัวปิดกลิ่นตรงนี้นะครับ ซึ่งบางรถบางรุ่นนี่หายไปแล้วนะครับ พอปิดทั้งหมดปุ๊บเนี่ย กลิ่นข้างหลังเนี่ยมันจะไม่เข้าข้างหน้านะครับ สามารถติดตรงนี้ได้ แล้วก็มันสามารถบังคับปิดได้ที่เป็น 40 20 40 นะครับ นี่คือข้อดีของ Lexus RX 350 นะครับ แล้วก็เนี่ยกำมะหยี่ทุกอย่างสี เทายังสวยอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยแล้วด้วย กันนะครับ กุญแจนะ ตัวนี้จะเป็น keyless นะครับ นี่ปลดล็อกได้นะครับ ถ้า เอากุญแจเข้าไปเปิดได้ โดยรวมข้างในนะครับ ก็ถือว่าสะอาดนะ คุณรถ10 กว่าปีนะครับ สภาพแบบนี้ได้นี่ผมว่ามันก็ สวยงามแล้วเนาะ หนัง Lexus นะครับ ถือว่าสภาพแบบนี้ถือว่าสวยนะ ครับพวงมาลัยโอเคหนังเดี๋ยวลองสตาร์ทรถกัน กุญแจอยู่นี่นะครับ สตาร์ทรถ พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย 3 ก้านเนาะ ออปชันนะครับ ปรับต่างๆ ตัวนี้มี Park Sensor นะครับ ตรงนี้ Snow นะครับ AFS ก็คือเลื่อนไฟเลี้ยวตามองศาเลี้ยวของเรานะครับ ตัวนี้มี Cruise Control นะครับ กดตรงนี้ปุ๊บ Auto Cruise Control ก็ทำงานนะครับ โอเค รถไมล์250,000นะครับ อันนี้ กระจกนะครับ ก็พับกระจกไฟฟ้า ทุกอย่างเป็นออโต้หมดนะครับ เปิดให้ดูนะครับ ปรับฝั่งนู้นนะครับ ปรับได้หมดนะครับ โอเค ฝั่งนี้ก็จะเป็นโหมดวิทยุต่างๆ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยออโต้ปรับหมดเลยนะครับ ออปชั่นรถแต่ละคันต้องบอกนะครับ มันอยู่ที่รถ grey หรือรถศูนย์นะครับ แล้วก็แต่ละปีไม่เหมือนกัน ตัวนี้นะครับ จะมีกล้องมองหลังนะครับ ให้ทุกคนเห็นนะชัดๆนะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้มันมีแสงเห็นละเนี่ยเป็นกล้องมองหลังนะครับ จะมีเฉพาะตัวท็อปของปีนะ กล้องมองหลังมาจากโรงงานนะครับ กล้องมองหลังนะครับ เห็นละ แล้วก็พอคุณถอยหลังปุ๊บนะครับ กระจกมันจะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงให้นะครับเพื่อความสะดวกสบาย อันนี้มีกล้องมองหลังนะครับ เลนส์ตัดแสงนะครับ เซ็นเซอร์ตัวรถมีหมดเลย วิทยุถือว่าดีมากนะ ก็ตามอายุนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าคนต้องการเปลี่ยนจอ Android ซื้อแบบนี้ดีกว่านะครับ แล้วคุณเอาไปใส่จอ Android จะง่ายกว่านะครับ
ไงอะนาย เนียนเลย
เครื่องเสียง Lexus ดีอยู่แล้วนะ ผมบอกอย่างนี้นะครับ คือเล่น FM AM CD นะครับ AUX เล่นได้หมด เกียร์นะครับ ถ้าเป็น 350 จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะ ดูง่ายๆนะครับ เกียร์ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้เกียร์นะครับ เนี่ยบวกลบได้นะครับ เนี่ย บวกลบถึงเกียร์ 6 สปีดได้นะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ จะอยู่ตรงเท้านะ จะอยู่ตรงเท้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เบรกมือไฟฟ้าจะอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ก็เป็นตัว diff lock นะครับ จะมีในตัวขับ 4 นะครับ ตัวนี้ traction control ข้อดีของ Lexus นะครับ คุณดูอุปกรณ์พวกนี้นะ มันจะไม่ค่อยเหนียวนะครับ มันจะทนทานมาก นะครับ นี่ก็จะเป็น เบาะที่เก็บต่างๆนะครับ ถ้าเอาออกมานะครับ จะมีสาย AUX กับที่ใส่นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ย ตรงนี้เนี่ย จริงๆข้างในเก็บได้กว้างมากนะครับ มีแอร์อยู่ข้างในด้วย หลังคานะครับ เป็นซันรูฟนะ เดี๋ยวเราปิดให้ดู เราเปิดให้ดู แต่ถ้าที่ผมเคยเจอไม่ค่อยพังเท่าไหร่นะ ผมว่ารถ Lexus อุปกรณ์ทุกอย่างเขาดูแลดีนะครับ มันทนทานด้วย คนซื้อ Lexus ส่วนใหญ่นะครับ เขาไม่ค่อยใช้โทรมเท่าไหร่นะครับ อย่างที่ผมว่าเจ๋ง อันนี้เปิดไฟใช่ไหมครับ ที่บอกว่าเจ๋งอีกหนึ่งอย่างก็คือ ดึงออกมาปุ๊บนะครับสามารถยืดได้ มีบังแดดได้จริงๆนะ เนี่ยมันยืดได้อย่างนี้นะครับ ก็ อุปกรณ์ทนทานนะครับ เบาะข้างหลังนั่งสบายนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะคือการเอนเบาะนะครับเนี่ยจริงๆกดตรงนี้มันสามารถเอนมาข้างหน้าข้างหลังได้หมดนะครับเอนเป็น40 20 40ได้เลยนะครับ ถ้ากดเอนสามารถเอนลงเบาะได้สุดขนาดนี้นะถือว่าสบายมาก นะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงข้างหน้าได้เห็นตัวเลื่อนไหมครับ สามารถเลื่อนอย่างนี้ได้นะครับ คือถ้าเลื่อนปุ๊บเนี่ยผมนั่งให้ดูนะ องศาการนั่งนะครับสบายมาก คุณดูนะเป็น ผมซื้อรถคันนี้ครั้งแรกนะเพราะนั่งข้างหลังถือว่าสบายสุดนะครับถ้าเทียบทุก segment นะ X5 เนี่ยมันค่อนข้างแคบ ผมว่าถ้าที่นั่งข้างหลังเนี่ยผมว่า Lexus ดีสุดทั้งของทั้งทุกยี่ห้อในคู่แข่งเลยนะครับเดี๋ยวมาดูครับรายละเอียดคันนี้เป็นยังไงบ้าง
โอเคครับ ได้เห็นสภาพสเปคของตัว Lexus RX 350 แล้วนะครับ คันนี้ตัวรถเป็นปี 2009จน2010 นะครับเป็น RX 350 นะ รถเนี่ยโดยรวมถือว่าผมว่าขับดีนะครับ สภาพเนี่ยเหยียบปุ๊บเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันพุ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ เอาจริงเดินทางไกลนะครับ ผมว่าสบายสุดผมพูดตรงๆนะ ตั้งแต่ผมใช้รถ SUV ใหญ่นะครับ ถ้าเดินทางไกลผมก็คิดถึง Lexus ที่สุดแล้ว มันคือที่สุดของ SUV นะครับ มองไกลๆก็นั่งมองไกลๆนี่คือดูวิสัยทัศน์ดีมากนะครับ ช่วงล่างก็นุ่มนวลนะครับ ขับแล้วไม่เหนื่อยเลย ผมบอกเลยว่า 350 ตอบโจทย์ครับ 649,000 บาทครับ ไมล์ 250,000 ดูแลรักษาไม่แพงแล้ว ใครสนใจครับ 061-745-6222 ครับ 081-908-2026 หรือ QR Code ตามนี้ได้เลยนะครับ จะซ่อม จะ turn จะขายนะครับ อยากฝากขายรถนะครับ ก็ add ไลน์ตาม QR Code @knowname ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ทั้ง TikTok ช่อง No Name แล้วก็ YouTube ช่องเราด้วยนะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย